สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ต้มยำขาหมู ฟวบ โอ้โหเสร็จเรียบร้อย เทใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้จัมโบ้ เต็มเต็ม โอ้โห สีสันจัดจ้านกลิ่นหอมชวนกินครับ มาครับผมก่อนอื่นต้มยำก่อนเลย ต้มยำขาหมู ตามด้วยข้าวสวย ร้อนๆ มากินมาแซ่บมานัว จำๆนะครับ มือนี้ มือนี้นู่นแล้วครับ อืม เอาชิ้นก่อนเด้ชิ้นไหนชอบชิ้นนี้ ข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ร้อนร้อนร้อน จัดเต็ม ของจัดของดี สัดลงไปเลย อืม ว้าว จัดจ้านจัดจ้านครับ จัดเต็มจัดเต็ม ว้า ออเดิร์ฟนะ ซัดลงไปเลย ใส่ข้าวลงไปหน่อยกระเด็นกระดอน ว้า นี่ของแซ่บ เล่นสักหน่อยเล่นสักหน่อย ถ้าไม่แซ่บก็ไม่กล้าชม อืม นี่ มาจัดเต็มจัดเต็ม อืม อืม พริกลูกโดด ใส่ไปเลย ตามชอบ สุดยอดสุดยอด ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ แจ่มๆสุดพักคณี ต้มยำขาหมู ว้า